สนับสนุนโดย Roza แฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว
โรคปวดข้อครับรูมาตอยด์ครับ ปวดข้อที่พบในหญิงมากกว่าชาย ก็คือรูมาตอยด์
อืม
ถ้าปวดข้อที่พบในชายมากกว่าหญิง ก็คือโรคเกาต์ อันนี้แปลกนะครับอาจจะคงเกิดจากการที่กรรมพันธุ์เป็นตัวส่งต่อโรค
ครับ
ผู้ชายมักจะส่งต่อมาจากปู่ย่าตายายที่เป็นผู้ชาย ส่วนรูมาตอยด์นั้นเป็นโรคที่มักจะมาในผู้หญิงเยอะกว่า เกิดจากการที่เป็นที่ข้อเล็กๆแถวๆข้อนิ้ว
อืม
ข้อมือข้อศอก เห็นไหมครับ ข้อที่เป็นมันจะแตกต่างกับโรคอื่นๆชัดเจน รูมาตอยด์จึงเป็นที่ข้อเล็กๆข้อที่ไม่รับน้ำหนักแต่ใช้ในการทำนู่นทำนี่จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนะครับ สาเหตุจริงของรูมาตอยด์นั้น นอกจากจะพบในหญิงแล้วเนี่ย มักจะเกิดจากภูมิแพ้ของตัวเอง
ครับ
ภูมิแพ้ตัวเองไปมองเพี้ยน มองว่าร่างกายนั้นที่ข้อนั้นเป็นศัตรู ข้อของเราเองแท้ๆแต่เพี้ยนไปมองว่าเป็นศัตรู ภูมิคุ้มกันเหล่านี้จึงไปแอตแทกที่ข้อ เล็กๆเหล่านี้ข้อนิ้วข้อมือข้อศอกข้อเล็กๆ จึงถูก เกิดการอักเสบขึ้นจากการที่รบกันระหว่างภูมิคุ้มกันที่มองเพี้ยน กับตัวข้อต่อของเราที่เป็นข้อปกติของเราเองเกิดการรบกันขึ้น เกิดเป็นอาการบวมแดงร้อนขึ้นมาแล้วก็เกิดเป็นเรื้อรังจนได้นะครับรูมาตอยด์จึงเป็นลักษณะของโรคที่
อืม
เกิดจากภูมิคุ้มกันตัวเอง บกพร่องไปเพี้ยนไป เป็นมองว่าข้อตัวเองเป็นศัตรูซึ่งความจริงแล้วต้องมองว่าเป็นพวกเดียวกันสิ
อืม
ก็เป็นข้อเราเองไงครับ
ครับ
แต่ไปมองว่าเป็นศัตรูจึงไปทำให้มันเกิดการอักเสบสู้รบกันที่ข้อต่อเหล่านั้นขึ้นนะครับ อาการเหล่านี้จึงมักจะเกิดขึ้นในคนทั่วๆไปได้หรือยิ่งผู้หญิงเป็นมากกว่าผู้ชาย ในฤดูกาลที่อากาศเย็นๆ คนไข้จะจับรูมาตอยด์ได้มากกว่าช่วงอากาศเมืองร้อนๆนะครับ
โอ้คุณพ่อครับแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาที่เกิดปวดเจ็บขึ้นมาไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลการตรวจรักษาเกี่ยวกับเรื่องโรคข้อรูมาตอยด์นี่มันยุ่งยากไหมครับ
ส่วนใหญ่จะเจาะเลือดมักจะพอบอกได้ ว่าในเลือดนั้นมันมี รูมาตอยด์ factor อยู่ในกระแสเลือด อาจจะตรวจเจอได้ประมาณสัก 70-80% ของคนไข้ที่เป็นนะครับที่เหลือนั้นหมอมักจะใช้วิธีการจากประสบการณ์ตัวเองจากการซักประวัติซักถามการเป็นเรื้อรัง ต่อเนื่องกันมาหลายๆช่วงของฤดูกาลนะครับอันนี้คือสิ่งที่มักจะช่วยได้รวมทั้งการตรวจร่างกาย ก็เพราะข้อเรานี่มันเป็นข้อเล็กๆพวกสมอจอข้อเล็กๆข้อนิ้วมือข้อศอก
ครับ
ข้อมือต่างๆนะครับไม่ได้เป็นข้อใหญ่ๆไม่เหมือนโรคอื่นๆที่เป็นปวดข้อนะครับอันนี้คือเป็นลักษณะการแยกเฉพาะมันเอง บวกกับการเจาะผลเลือดออกมาด้วยก็ช่วยทำให้วินิจฉัยได้นะครับ
เข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วเรียกได้ว่าถึงมือหมอแล้วนะครับคุณพ่อ โรคข้อรูมาตอยด์นี่รักษาแล้วหายขาดไหมครับ
มันเป็นโรคที่แปลกที่ว่าเรื้อรัง
อืม
รักษาก็จะหลบเงาไปอยู่สักพักหนึ่ง 7-8 เดือนผ่านไปก็โผล่เข้าไปอีกเงยหัวขึ้นไปอีก แล้วก็เป็นแล้วก็หายไปเป็นช่วงๆหลังอย่างนี้เองนะครับอันนี้คือลักษณะโรครูมาตอยด์ที่เกิดขึ้นในเชื้อชาติ ฝ่ายของไทยเรานะครับ
ครับ
แต่ถ้าไปพบเคยไปรักษาที่ต่างประเทศมาจะเห็นว่า คนที่เป็นต่างชาติเนี่ยรูมาตอยด์จะรุนแรงกว่า คนในภาคพื้นเอเชียนะครับ อาการจะหนักกว่าบางคนถึงกับข้อบิดเบี้ยวพิการไปทีเดียวก็มีนะครับ
อืมโอเคครับคุณพ่อแล้วอย่างนั้นแสดงว่ามันเกิดบ้างไม่เกิดบ้าง เกิดในสภาวะ บางวันบางวันก็ไม่ได้เป็นคราวนี้สำหรับกลุ่มคนที่อยู่ในโรครูมาตอยด์นะครับควรจะดูแลตัวเองยังไงครับเพื่อให้ ถ้ามันเกิดก็ให้มันนานๆทีแล้วค่อยเกิดหรือถ้ามันจะไม่เกิดบ่อยเลยก็ยิ่งดี
ครับแล้วก็มียาให้คนไข้ใช้นะครับเพื่อจะควบคุมไม่ให้มันเกิดถี่จนเกินไป ให้เป็นสักช่วงหนึ่ง 2-3 สัปดาห์แล้วก็ดีขึ้นแล้วก็เว้นไปสัก 4-5 เดือน 7 เดือน 8 เดือนแล้วก็เป็นอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับการควบคุมโรคพวกนี้จึงเป็นพิธีการที่ทำให้คนไข้นั้นไม่ต้องทรมานถี่เกินไป ให้มีช่วงเว้นช่วงที่อากาศดีๆส่วนหน้าหนาวจะมีคนไข้เป็นรูมาตอยด์มาเยอะเต็มคลินิกทีเดียวนะครับ
อืมโอเคครับทั้งหมดนี้ก็คือชุดความรู้เกี่ยวกับโรคข้อรูมาตอยด์นะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกันจับมาเทียบคู่กันมันก็อาจจะไปเทียบกับเจ้าโรคเกาต์ได้ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ตรงข้ามกัน
ฝ่ายชายส่งเข้าประกวดเนี่ยชื่อโรคเกาต์ปวดตามข้อที่รับน้ำหนักเนี่ยพวกแถวแถวขาอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนิ้วโป้งเท้าข้อเข่ามีบ้างบางครั้งอาการก็จะเกิดจากการกินการอยู่ของเราที่ทำให้มีเจ้าผลึกนะกรดยูริกอยู่ในกระแสเลือดสูงไปอยู่ในข้อสูงก็เกิดปัญหาเกี่ยวกับโรคเกาต์สำหรับฝั่งหญิงส่งเข้าประกวดก็เป็นข้อรูมาตอยด์นั่นเองอาการเหมือนกันปวดบวมแดงร้อนใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วก็มีชายผสมหญิงอยู่ในบางกลุ่มนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้ว 60-70% เป็นกลุ่มชายถ้าเป็นโรคเกาต์ 60-70% เป็นกลุ่มหญิงถ้าเป็นรูมาตอยด์นะครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เรานำเสนอกันนะครับเกี่ยวกับชุดความรู้เรื่องโรคข้อรูมาตอยด์นั่นเองนะครับก็สามารถนำไปใช้ปรับประยุกต์ดูแลตัวเองและครอบครัวคนที่เรารักได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับติดตามคลิปต่อไปว่าเราสองพ่อลูกมีอะไรมานำเสนอครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ